สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันเป็นไง
Mod อันนี้ผมจำได้ใน mod คือ mod
มอดบ้าอะไรครับไม่มีครับสร้างด้วยมือเปล่าน้อง
mod mod มึงบ้า นาย
จริงดูเบิ่งตาดูไอ้น้องจะเป็นกับข้างอะไรเงี้ย
ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าฉันจะแข่งกับนายไปเพื่ออะไรวะ
ว่าอะไร เออ
เฮ้ยเหมือนเอเลี่ยนเลย
ผีไอเลี่ยนอะไรวะผีใส่หมวกเว้ยหมวกแม่หมวกแม่มดไง
อาจารย์ขึ้นขึ้นเอเลี่ยน
ไม่เอาไม่เหมือนไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่ลองแต่ลอง
We have Official.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะไปแกล้งเพื่อนหรือว่าแกล้งคุณขยะด้วยการแข่งสร้างสุดโกงกันอีกแล้วบอกเลยว่าคลิปวันนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นการสร้างที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ดูคลิปวิดีโอกันด้วยนะทุกคนไปกันเลย let's go มาทุกคนครับก่อนที่เราจะไปแข่งสร้างกันนะครับเรามีคำคำถามมาถามทุกคนนะครับทุกคนครับแมวหนึ่งตัวมีสี่ขาและแมวเก้าขามีกี่ตัวอย่าลืมตอบและคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับนี่คือคำถามสุดคลาสสิกใช่ไหมเคยะ
ใช่เลยผมรู้แหละ
แล้วคุณอะไรมาใส่หน้าวะนะ
เอ้ยนี่ชุดเกาะแล้วเนี่ย
มาเคลียร์ครับผมสิ่งก่อสร้างแรกที่เราสร้างกันในวันนี้คือปราสาทโอเคไหม
โอเคเลย
ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับก่อนจะไปดูอันยิ่งใหญ่ของผมนะฮะเดี๋ยวไปดูของเคยะก่อนละกันว่าถึงไหนแล้วโอเคทุกคนครับตอนนี้เหมือนเคยะเขาแค่กำลังเริ่มสร้างนะฮะทุกคนครับเป็นปราสาทนะครับแล้วก็กำลังทุบอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะแบบวางเป็นสะพานไม้ก็ได้นะฮะอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูปราสาทของผมกันดีกว่าว่านะครับว่าจะใหญ่โตขนาดไหนเดี๋ยวเราต่อบล็อกขึ้นหนึ่งบล็อกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบั๊กนะฮะหนึ่งสองสามนี่คือปราสาทของผมทุกคนนะบอกเลยว่าใหญ่โตโคตรโคตรเลยทุกคนดูดิใหญ่โตแบบมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรโกงนะฮะไปดูกันว่าเขาเคยเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับเพราะว่าปราสาทที่นี้นะฮะรายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมากเลยทุกคนครับดูตั้งแต่หลังคาเลยโอ้โหโคตรยากทุกคนแต่ผมสร้างเสร็จแล้วนะครับบอกเลยว่าเคยะโคตรแบบน่าตกใจนะเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าจะเป็นยังไง Let's go เดี๋ยวเราจะ stealth นะฮะเดี๋ยวเคยะเขากำลังสร้างนะทุกคนครับเรามาแกล้งเขาหน่อยดีกว่าทุกคนครับไม่เคยแกล้งเลยเฮ้ย what's up bro โว้โว้โว้งงนี่งงนี่เออนี่ปืนปืนไฟปืนไฟดูดูดูแกดูแกดู
เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวประสาทไหมเดี๋ยวประสาทไหมเดี๋ยวประสาทไหม
เออไปสร้างต่อแล้วไปสร้างต่อแล้วแค่มาแกล้งเฉยไปแล้วไปแล้ว
เออโอ้ว่างมากก่อนเดี๋ยวทำไม่เสร็จนะระวังนะ
แหมเอาละเคลียร์สร้างเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับสุดหล่อ
เสร็จแล้วไหนขอดูหน่อยดิจะเป็นยังไงโอ้โห
ใช่ครับ
ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหทุกครับดูรายละเอียดปราสาทของเขานะฮะมีน้ำด้วยนะครับทุกคนโอ้โห
ไงล่ะ ไง ไงไงไง
นะฮะมันก็มีเฮ้ยเอ้ามีสะพานด้วยเหรอครับเนี่ยมีทำไมเนี่ยดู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 นี่ไง
ใช่ครับ
นี่ไง
เฮ้ยเอ็ม แอล จี เอ็ม
นี่
แอล จี
อ๋อนี่ทุกคนเราต้องการเอาทำการข้ามสะพานนะครับเอาขออนุญาตนะฮะโอ้ย
ได้เลยครับได้เลยครับเชิญครับ
นี่คือปราสาทเมื่อทำไมวะเนี่ยอ๋อประชุมเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นปราสาทที่แบบมีไว้ ประชุม
อัศวินโต๊ะกลมอ่ะยูโร
โอ้ยโต๊ะจีนนะเปล่า
เฮ้ยอร่อยดีนะผมว่า
อัศวินโต๊ะจีนนะครับเอ้ยดีเนี่ยข้างบนก็มีดาดฟ้าด้วยนะครับดูแบบพลส้มยิงธนูอะไรไหม
หอสังเกตการหอสังเกตการ
อ๋ออย่างนี้นี่นะก็ถือว่าโอเคนะทุกคนครับถือว่าสวยนะฮะทุกคนครับก็คนดูนะครับเต็มสิบให้ปราสาทเคลียร์เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนเต็มสิบคะแนนนะฮะ
ยิงมาลูกยิงมาลูก ไหนเขาดูของคุณเชยชมที่มันมีเวลามาแกล้งผมอะ
นี่ไปดูเลยไปดูเลยใหญ่ขนาดไหนมาดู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 เป็นไง เป็นไง
มอดอันนี้ผมจำได้นี่มอดทัวร์
มอดบ้าอะไรครับไม่มีครับสร้างด้วยมือเปล่าน้อง
มอด มอด มึงบ้า นายนายมีเวลามาแกล้งฉันเลยนะเว้ยนายสร้างเร็วเกิน
จริง ผมสร้างผมแกล้งคุณสิบวิผมสร้างเป็นสิบนาทีครับน้องๆผมบอกผมสร้างเองนี่นี่มาดูมาดูต้นดีกว่านี่นี่เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนทางเข้าอยู่ไหนผมลืมแล้ว
ทางเข้าอยู่แต่ว่า
นี่ทางเข้านี่ทางเข้านี่ตามมาตามมานี่ทางเข้าทางเข้าทางเข้าอยู่ทางนี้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 นี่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 
แต่ว่า หาอยู่ว่าตึงหลงทาง
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ข้างหน้าคือทางนี้นี่
กูหลง
มาทางนี้อันนี้คือทางเข้านะครับทุกคนนี่ตามเข้ามาน้องๆนี่เข้ามาทางนี้ใช่ไหมครับคุณเคียะนี่เห็นไหมซ้ายขวามือเนี่ยก็จะแบบแบบเนี้ยแบบมีแบบพวกเลี้ยงนงเลี้ยงม้าอะไรเงี้ยสามารถแบบเป็นที่แบบว่าอัศวินเขาขี่ม้าเข้าใจปะเออ
เอา อ๋อ ทำไมอิสมิก็กีฬานะฮะ
ขี่ลาอะไรวะเลยเนี่ยแล้วก็จะที่จะแต่งตัวเป็นโทนสีส้มนะครับแล้วก็จะมีไฟด้วยเห็นปะ
เอ้ยเอ้ยเรนี่อะไรอ่ะนี่นี่แปลกเหรอ
ทำไมงงอะไรแปลกใจทำไมนี่
ในในบอลสีส้มในบอลสีส้ม
มันก็บอกว่ามันเน้นสีส้มไงส่วนใหญ่ไงส้มส้มเทาอะไรเงี้ยเออนะฮะแล้วก็ทางขึ้นปราสาทเนี่ยก็จะแบบมีที่แบบระบงระเบียงเดินเล่นอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะเป็นปราสาทนะแต่เราไม่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับแบบว่าเน้นแบบเน้นภายนอกภายในอะไรเงี้ยเข้าปะ
อ๋ออันนี้สีนี้มาตัดไง ถ้านายตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะวันนี้อาจจะไม่เสร็จ
เออเสร็จพรุ่งนี้นะทุกคนนะครับก็ภาษาของผมเต็มสิบทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแล้วกันนะทุกคนบอกเลยว่าแบบตั้งใจสร้างจริงๆเลยนะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็จะมีที่มีที่ส้มยิงแบบของเคียะด้วยนะเคียะมันคือเขากดเก็ตไหมมันคือเขากดทุกคนครับ
กูหลง กูหลง นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เต็มสิบให้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างกันต่อไปเดี๋ยวทุกคน let's go
เอ๊ะ
มาทุกคนครับสิ่งก่อสร้างต่อไปนะครับไหนๆผมก็เห็นสีส้มแล้วนึกถึงแบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบฮาโลวีนใช่ไหมทุกคนครับเป็นช่วงปล่อยผีนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะสร้างอะไรเกี่ยวกับฮาโลวีนก็ได้ครับเก็ตไหมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยทุกคน
โอเค
let's go มาทุกคนครับก่อนจะไปดูของผมนะแอบดูของเคยะหน่อยละกันไหนดูที่สร้างตรงไหนทุกคนครับเอ้ยเขาสร้างสีออกส้มๆนะครับผมไม่เดาเลยน่าจะเป็น pumpkin แน่นอนแต่ว่าทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบเมื่อกี้ที่เราเห็นนะฮะแสดงว่าเขาต้องมีอะไรไม้เด็ดให้เราดูแน่นอนทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูของผมกันดีกว่านะครับบอกเลยว่าผมสร้าง pumpkin ฮาโลวีนเหมือนกันนะครับทุกคนครับแต่ว่าใหญ่กว่าปราสาทนี้สักสองเท่าได้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่ทุกคนครับมันใหญ่จนแบบว่าผมเนี่ยต้องออกห่างจากปราสาทมานะครับไม่งั้นปราสาทผมพังนะทุกคนพร้อมไหมหนึ่งสองสามมาเลยฟักทองฮาโลวีนของฉันมาเลยไหนมายังโอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างเลยทุกคนครับนี่มาแล้วทุกคนครับฟักทองฮาโลวีนของผมนะฮะแต่ว่าผมต้องทำการแก้พื้นก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่เนียนนะฮะโอเคทุกคนครับเราต้องวิ่งไปฝั่งนู้นนะเพื่อที่เราจะทำการหุ้ยเราต้องเราต้องรีบทำนะก่อนที่เคียเขาจะเห็นเรานะฮะเฮ้ยแต่เขาเริ่มทำทุกคนครับเขาจะมองไม่เห็นโอเครีบก่อนแต่เขาจะมองเห็นเราโอเคเสร็จเลยครับทุกคนครับเรียบร้อยแล้วครับเราแก้พื้นเสร็จแล้วนี่ครับทุกคนครับมันคือฟักทองที่เหมือนเป็นรถฟักทองนะครับแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวแล้วกันบอกเลยว่าโคตรอลังการแน่นอนทุกคนครับเดี๋ยวรอเคียเขาสร้างเสร็จก่อนแล้วกันนี่ครับทุกคนครับเขาสร้างเริ่มแบบทำปากฮาโลวีนแล้วทุกคนครับมันจะเป็นแบบฟักทองฮาโลวีนทุกคนอาจจะไม่รู้จักอ่ะบางคนอาจจะไม่รู้จักขึ้นรูปนี่อันนี้คือหน้าฟักทองฮาโลวีนนะครับเดี๋ยวให้คนตัดต่อขึ้นรูปแล้วกันนะฮะเคียสร้างเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ไหนขอดูหน่อยดิว่าเอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
โคตรเท่ทุกคนครับเป็นฮาโลวีนแบบว่าเป็นฟักทองฮาโลวีนที่แบบหน้าติดไฟด้วยหรอ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อที่คุณทำแบบว่าอ๋ออันนี้คือโดนผ่าไปกินครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วตอนแรกก็สร้างสติ๊กเกอร์ตรงนี้
มา โดนโดนผ่าไปกินแล้วทุกคนครับยี่สิบห้าส่วนส่วนเอ่อหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบห้านะทุกคนครับโดนกินไปแล้วนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเรียบร้อยโดนกินเข้าไปแล้วนะทุกคนนะเอ้ยแต่ว่า
เออ ตัวแดก
เท่นะเนี่ยทุกคนครับเฮ้ยสวยอะดูน่ากลัวดีทุกคนครับทุกคนครับเต็มสิบให้คะแนนฟักทองฮาโลวีนเคยะเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับนี่ผมก็สร้างฟักทองเหมือนกันนะไปดูไปดูไปดูนี่อันจะเล็กของคุณนะ
เท่นะหน่วง ไหน ของคุณมันจะใหญ่ใหญ่ของผมใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ดู เบิ่งตาดูไอ้น้องของพี่อะน้องเป็นไงเป็นไง นี่อันนี้คือฟักทองของผมนะครับที่แบบว่าจะมีรากฐานเนี่ยอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนี่นี่อันนี้คือรากฐานของฟักทองปกตินะตรงคือตรงนี้นะแล้วก็นี่คือลูกใหญ่สุดนะครับและข้างๆเนี่ยคือแบบว่าแตกหน่อแตกผลออกมานะฮะจะเป็นข้างๆอะไรเงี้ย
ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าฉันจะแข่งกับนายไปเพื่ออะไรวะ
ว่าอะไร เอ้าทำไม
ทั้งที่รู้รู้ชะตากรรมมาแพ้
เอ้า เอาของผมอาจจะของคุณอาจจะชนะก็ได้ไงนี่แล้วก็จะมีฟักทองที่แบบว่ายังแบบยังไม่ออกหน่อออกผลแบบเต็มที่เห็นปะเนี่ยสีขาวเนี่ยปะเออจะมีแบบอย่างอื่นด้วยปะ
เออผม ผมกำลังหน้าหาหน้าฟักทองสงสัยไม่หน้า
เออไม่มีหน้าไงผมไม่ได้ทำหน้าไว้เป็นไงเออแต่แบบนี้ฟักทองไงเป็นไงใหญ่ปะใหญ่ปะดูก้านมันยังใหญ่อะดูจับดิโหยกยังไงวะเนี่ยเอายกยกเอาเอาช้างร้อยตัวมันยกก็ไม่ถึงนะฮะ
อ๋อ ใหญ่ ผมผมยกได้นะ
นี่ ข้างในไม่ต้องใส่ว่ามีอะไรนะข้างในก็อาจจะมีแบบฟักทองว่างเปล่าทุกคนนะไม่ได้มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะนะฮะไม่มีอะไรเป็นพิเศษไม่ต้องไปดูแล้วกันนะครับข้างใน
ไหนแล้วกูแล้วกูแล้วกูมุดเข้าไปนะ
ยาว นายนี่เป็นหนอนเจาะฟักทองฉันนี่หว่าเนี่ย
เดี๋ยวกูจะกินข้างในให้หมดเลยคอยดู
อย่านะอย่ากินฟักทองของฉันเป็นไงครับของผมสวยปะสวยใช่ไหมล่ะอืมทุกคนครับก็ให้คะแนนเต็มสิบของผมฟักทองเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมนะฮะ
แต่ไม่ใช่
<laughs> ลองให้ทำไมโอเคเดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างที่สามเดี๋ยวทุกคนครับ let's go สร้างที่สามนะครับเคยะเราจะมาสร้างบ้าน modern กันโอเคปะเออบอกเลยว่าการ
โอ้โห โจทย์ยากจังวะ
การแข่งสร้างของเรานะฮะไม่ได้สร้างบ้านนานมากเลยนะครับทุกคนครับมาแข่งสร้างบ้าน modern แล้วกันนะโอเคพอไหมทุกคนพอแล้วไปดูกันเลยครับอย่าคือสร้างกันเลยเดี๋ยวเราก่อนจะไปดูของผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูของเคยะที่เขาสร้างอะไรแล้วทุกคนครับนี่เขากำลังเริ่มสร้างกันนะทุกคนครับเป็นบ้าน
เอาละครับ
modern นะแต่ว่าปราสาทของเขาเนี่ยบังนะครับเลยมองไม่เห็นช่างมันเดี๋ยวเรามาดูบ้าน modern ของผมกันดีกว่าว่าจะใหญ่โตหรือว่าสวยขนาดไหนทุกคนครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีเลยนะเดี๋ยวเราสร้างแบบข้างหน้าหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวแบบแบบสร้างไกลเกินเดี๋ยวมันไม่สวยงามไงเอาแบบใต้ฟักทองแล้วกันตรงนี้น่าจะโอเคนะหนึ่งสองสามนี่คือบ้าน modern ของผมนะครับทุกคนเดี๋ยวนะมันติดฟักทองกันไปเหรอลูกกัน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 เออออกมานิดนึงหนึ่งสองสามนี่ไงเสร็จแล้วครับบ้าน modern ของผมบอกเลยว่าสวยงามมากแต่ว่ามีจุดบกพร่องนะเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องทำการวางน้ำเองนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่โหลดมานะฮะนี่เป็นไงสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวรอคุณเขียเขาสร้างเสร็จก่อนแล้วกันนะฮะโอเค let's go
Later.
เขียสร้างบ้าน modern เสร็จแล้วยังคร
เสร็จัแล้วครับสุดหล่อ
บ ไหนเสร็จแล้วคนดูดีโอ้โห
ไงไง
เล็กจังวะเฮ้ยแต่ก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพูดดีๆ
ก็สวยนะลูกรับเป็นบ้าน modern ที่แบบเฮ้ยไม่ได้แย่เลยนะเนี่ยถือว่าสร้างโอเคอยู่นะครับไหน
เออ พูดดีๆนะคะพูดดีๆนะ
นี่คือภายนอกประมาณนี้ลูกรับเฮ้ยสวยอยู่นะครับเดี๋ยวขอชั้นล่างนี้ชั้นล่างคืออะไรเฮ้ยทีทีวีปะเนี่ย
แน่นอน ทีวีครับทีวีครับ
เฮ้ยอย่างเจ๋งเลยดูครับเออก็คือว่าคือเฟอร์นิเจอร์เรานะฮะไม่มีทีวีนะครับเราเลยพี่อาร์ก็เลยสร้างแบบว่าอันนี้มาใช่ไหมดี
edit ครับ edit
ไอ วาย นะทุกคนครับมีที่นั่งแบบ
อย่าอย่าอย่า
มีโซฟาเอ้ยเสียงหลงมีโซฟา มีหนังสือนะครับทุกคนเอ้ยดีอยู่เนี่ยนี่นี่นี่มาเนี่ยนี่ไหนไหนขึ้นไงต่อนี่
ไงไง นี่เนี่ยคืนคืนห้องนอนห้องนอน
ชั้นสองเฮ้ยห้องนอนเฮ้ยมีระเบียงด้วยเอ้ย
ไงตื่นมาก็
สวยเนี่ยทุกคน ฝนตกทำไมวะเนี่ยหลังคารั่วเลยหลังคารั่วโอเคฮะ
เออวะ วะ เฮ้ยผมเห็นบ้านคุณละ
นี่นี่มาดูดีกว่านี่ทุกคนครับก็ให้คะแนนเต็มสิบบ้างเทียเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูของเราดีกว่านี่นี่มาดูมาดูมาดูนี่เป็นไงแต่ผมไม่ได้ตกแต่งข้างในนะเพราะว่าไม่มีเวลามากนะครับนี่มาดูมาดูภายนอกก่อนครับดูภายนอกนี่เป็นไงมีแบบมีส่งมีสวนมีหมดนะครับทุกคนเอ้ยเอาเอ้ยใบไม้หายใบไม้ผมหายอ่ะจริงตอนแรกมันต้องมีแบบอันนั้นเว้ยมันต้องมีใบไม้อะรอบๆผมลืมเซ็ตโอ้โหใบไม้หายเลย
โอ้ โอเค โอเค ทำไมเป็นน้ำอ่ะ เอ้าใบไม้หายเอาเอา จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้เท่ว่ะ
จริงมันต้องมีใบไม้รอบๆบ้านนะเคยเห็นปะนี่ตรงนี้มีนี่ด้วยมีแบบอ่ะมีที่โดดด้วยที่โดดสระด้วยเห็นปะเออมีที่โดดสระด้วยเป็นไงนี่เออ
เฮ้ยกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
โดดเลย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 อย่างนั้นแหละเนี่ยว่ายน้ำไปกับปลาเลยแล้วกันนะฮะโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอ๋อมันตกแบบเหรออ๋อผมลืมผมลืมผมลืมใช่ใช่ตรงนี้ตรงแบบไม่มาดูนี่หน่อยไม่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 นี่นี่มาดูทางเข้าบ้านกันดีกว่านี่นี่นี่คือทางเข้าบ้านนะครับก็จะมีลูกเล่นหน่อยลูกเล่นหน่อยกระโดดกระโดดกระโดด
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดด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 
นี่ตรงนั้นก็นี่มีอันนี้เป็นทางเข้าบ้านทุกคนครับนี่
อุ้ยไอชอบผมชอบตรงนี้ว่ะเท่ว่ะ
ทางเข้าบ้านสวยปะอ่าสวยมันก็จะเป็นห้องนี่ผมทำเหมือนคุณเลยเป็นไงผมทำเหมือนคุณเลยนี่เป็นไงมีทีวีจอใหญ่นะครับใช่มีผมใช้เท้าด้วยทุกคนครับประมาณนี้เลยเป็นไงมีโต๊ะกินข้าวนะแล้วก็แบบมีทีวีจอใหญ่แล้วก็มีตู้ปลาด้วยเป็นไงมีตู้ปลานี่
ชอบ เค เฮ้ยเฮ้ยผมหมอผมหมอ เฮ้ยดี ไอ วาย ว่ะ ดี ไอ วาย ว่ะ
ดูตู้ปลาตู้ปลานี่มีตู้ปลาด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องห้องนอนรับแขกนะครับตรงนี้ห้องนอนแรกแกเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยนายเป็นอควาแมนเหรอออกมาออกมาออกมานี่ออกมา
เฮ้ยอุ้ย
นี่แค่อันนี้คือห้องนอนรับแขกอันนี้ห้องนอนรับแขกเป็นไงนี่ห้องนอนรับแขกอันเนี้ย
แต่ว่าอุ้ยโอ้โห ผมผมไม่แขกคุณอะไรไปเลยไปไหนก็ไปผมนอนแล้ว
เออเนี่ยแขกเอ้ยไอ้ไอ้น้องเฮ้ยตื่นก่อนมาดิดูชั้นบนก่อนเว้ยนี่ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะทุกคนครับนี่ต่อไปครับอันก็จะเป็นทางอันนี้เป็นห้องครัวนี่ห้องครัวเป็นไงห้องครัว
เจอกัน <laughs> อู้
นี่ห้องครัวประมาณนี้เลยเปิดทำไมโอ้ยนี่ชอบกินข้าวบ้านคนอื่นเนี่ยแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทางที่แบบว่าสามารถขึ้นไปอีกที่หนึ่งได้นี่ตรงนี้จะเป็นที่เต้นเต้นเป็นดีเจดีเจดีเจ
เจ๋งว่ะเปิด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  เฮ้ยดีเจ อาโจอาวุธแฮนซับตืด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 
เออโย โย ตืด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 คือชั้นสองชั้นสองนี่ชั้นสองก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมีห้องแยกหลายห้องเลยนะนี่คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งตรงนี้เลย
เฮ้ยโหวู้
รวยคนมันรวย
วู้
นี่
รู้รู้
อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องนอนห้องหนึ่งแบบว่าเป็น outdoor หน่อยห้องนี้ห้องนอนแบบว่าแบบชิวๆหน่อยห้องนอนนะ
โอ้โห คงแบบเปิดอากาศอะ
เออเอาใช่บรรยากาศ outdoor ไงตรงนี้ก็จะเป็นแบบสูบรรยากาศอะไรประมาณนี้ทุกคนครับบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มากทุกคนก็
เวลาเบื่อเบื่อก็
โดดโดดแม่งเลยนะฮะก็
<laughs> ไปก่อน
ใช่แต่ว่าทุกคนสังเกตบ้างแค่รอบๆบ้านจะเป็นสวนที่แบบว่าสามารถมีที่นั่งเล่นเต็มหมดเลยปะ
เออเจ๋งว่ะผมชอบข้างนอกว่ะ
เออทุกคนก็เต็มสิบห้าคะแนนเท่าไหร่สำหรับบ้านผมก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างสุดท้ายกันเดี๋ยวทุกคนครับ let's go เฮียครับต่อไปนะครับเราจะมาสร้างผีโอเคไหมเพราะว่าเราเมื่อกี้เราเกี่ยวกับฮาโลวีนแล้วแต่ว่าเราต้องการผีด้วยโอเคปะ
ได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยมาทุกคนครับโจทย์นี้นะฮะเราจะมาสร้างผีกันใช่ไหมทุกคนโอเคก็คราวก่อนคราวเมื่อกี้นะครับที่เราสร้างไปก็คือมันแบบเป็นฮาโลวีนแล้วต่อไปเรามาสร้างผีกันดีกว่าทุกคนครับก็แบบผมสร้างผีที่แบบว่าไม่น่ากลัวทุกคนครับน่ารักแล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเราจะเริ่มทำการสร้างผีกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับแต่เป็นผีที่แบบว่าจะเป็น สอง ดี น่ารักน่ารักตะมุตะมีนะทุกคนบอกเลยว่าน่ากลัวแน่นอนนะฮะทุกคนครับผมมีคำถามนะทุกคนครับระหว่างผีกับคนเนี่ยทุกคนกลัวอะไรมากกว่ากันเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยถ้าผมเนี่ยผมกลัวคนมากกว่ากันมากกว่านะเพราะคนเนี่ยมันทำร้ายเราได้นะแต่ว่าผีเนี่ยมันทำร้ายเราไม่ได้นะครับทุกคนใช่ไหมใช่แหละใช่ใช่ใช่ต่อไปนะครับเราจะทำเป็นห่างผีใช่ไหมมันมันเรียกว่าห่างผีไหมทุกคนผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคือผีอะแบบว่าไอ้ตรงที่แบบไอ้มือของมันไม่ใช่มือของมันอ่ามันไม่มีเท้าใช่ไหมทุกคนมันคล้ายๆห่างผีเหมือนเหมือนพวกแบบเหมือนนางเงือกป่ะที่เขาเรียกว่าห่างนางเงือกนะแต่ของผมเนี่ยจะเป็นห่างผีเออมันเรียกว่า หางผีแล้วกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับสีม่วงเนี่ยผมทำเป็นหมวกของผีแล้วกันนะทุกคนครับเป็นหมวกของเจ้าผีน้อยของผมนี่นะฮะโอเคแล้วก็เราก็ทำตรงนี้ประมาณนี้นะทุกคนครับนี่แล้วก็เดี๋ยวสีม่วงเนี่ยคือหมวกเป็นแบบอารมณ์เหมือนหมวกแม่มดนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเราทำเป็นใส่สีขาวไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นผีบอกว่ามันน่ารักอ่ะทุกคนถ้าทุกคนรู้จักแบบผีน่ารักทุกคนน่าจะเคยดูการ์ตูนเรื่องแคสเปอร์ทุกคนครับใครที่ไม่รู้จักก็ลองค้นหาดูนะหลายคนที่อาจรู้จักก็เดี๋ยวทุกคนลองใครรู้จักแคสเปอร์เดี๋ยวเราทุกคนลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับแคสเปอร์เนี่ยรูปจะเป็นยังไงนี่คือรูปเลยรูปก็จะหน้าตาประมาณนี้จะเป็นผีน้อยที่บอกว่าเป็นผีค่อนข้างจะแบบผีใจดีทุกคนครับเป็นผีน้อยแคสเปอร์ทุกคนบอกเลยว่าแบบน่ารักมากการสร้างครั้งนี้ได้ไอเดียมาจากแคสเปอร์นะเพราะว่ามันน่ารักตะมุตะมินะฮะพอเราได้ประมาณนี้นะต่อไปเราก็แค่ทำแบบว่าอ่าทำปากผีผมคิดว่าปากของเจ้าผีน้อยนะฮะเราทำแบบให้มันดูน่ารักน่ารักนะฮะหรือแบบปากจู่แล้วกันประมาณนี้นะฮะเป็นปากแบบปากจู่จะจัดเลยนะครับทุกคนครับต่อไปนะครับเราก็แค่ทำแบบว่าเอ่อลูกกระตาของผีนะฮะให้มันดูแบบว่าน่ารักน่ารักบองเบลนะทุกคนครับแค่วางสีดำไปใช่ไหมทุกคนแล้วก็ใส่สีขาวตรงอ่านี่ประมาณตรงนี้แล้วกันนี่ตาแบบบ้องเบลจัดเลยเดี๋ยวปากเบี้ยวเกินไปเราย้ายมาดูตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ลูกกระตาอีกหนึ่งที่นะฮะเราสร้างแบบว่าติดๆกันเลยแล้วกันทุกคนครับประมาณตรงนี้นะครับเราสร้างแบบแบบติดๆกันเลยแล้วกันนะครับเป็นตาแบบบ้องเบลจัดเลยทุกคนครับนี่ประมาณนี้อ่ะเท่ากันไหมเนี่ยโอเคเท่ากันอยู่ประมาณนี้อ่ะ นี่เป็นไงทุกคนครับบ้องเบลจัดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างของตรงนี้อ่าประมาณนี้บ้องเบลน่ารักตะมุตะมินะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราทำหมวกเพิ่มก่อนหนึ่งอ่าประมาณนี้อ่าแล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นเหมือนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่โอเคแล้วก็ขึ้นทีละสองบล็อกชึบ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 อ่าประมาณนี้ทุกคนครับนี่แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะทำการอ่าวางตรงนี้สักอ่าหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้โอเคแล้วก็ใส่สีส้มประมาณนี้อ่าใส่ส้มไปชึบประมาณนี้อ่าแล้วก็ใส่ตรงนี้อีกหนึ่งประมาณนี้อ่าน่าจะได้โอเคอ๋อประมาณนี้แล้วกันอ่าได้อยู่ทุกครับต่อไปนะครับเราก็ใส่สีส้มอีกตรงนี้โอเคประมาณนี้ตัวรับเมื่อกี้ขอแก้นึงรู้สึกว่าผมน่าจะทำแบบหมวกแบบเบี้ยวๆไปหน่อยนะฮะโอเคประมาณนี้ได้แล้วโอเคต่อไปนะครับเราทำเป็นแบบหางหมวกของแม่มดนะฮะทุกคนต้องทำประมาณตรงนี้โอเคแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเชิบเชิบประมาณนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้นี่ทุกคนครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าผีน้อยของผมนะฮะบอกเลยว่าน่ารักแบบโคตรโคตรแบบตะมุตะมิเลยทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเคียเขาสร้างเสร็จหรือยังนะเดี๋ยวดูกันดิเฮ้ยเขาสร้างเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราเปิดไมค์ก่อนแล้วกันเคียสร้างเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เอ้ยผีน่ารักจังเลยทุกคนนี่คือผีของเคียนะฮะโอ้ยน่ารักแบบตะมุตะมินะครับเดี๋ยวเราเติมอะไรนิดนึงนะเติม
แน่นอน โอ้ยมีคนแก่
<laughs> เฮ้ยโอ้ ผีคนแก่นะ
โอ้ย
เฮ้ยผีแก่เลยเนี่ยเฮ้ยน่ารักนะถือเอ้ยเขาถืออะไรเนี่ยฟักทองเหรอเฮ้ยถือสองอันเลยทุกคนครับน่ารักจัดเลยทุกคนครับเป็นไงผีเต็มสิบทุกคนให้ขยะเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับเป็นผีแก่นะมีหนวดนะฮะ
เจอฟักทองใช่ ไง โอ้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 
นี่ มีหนวดแล้วทุกคนครับผีแก่โอเคเดี๋ยวเราไปดูนี่ฮะดูของผมดีกว่านี่ผมสร้างอะไรเล็กๆบ้างดูผีน่ารักไหมเออ
ไหนไหน เฮ้ยเหมือนเอเลี่ยนเลย
ผี ไอเลี่ยนอะไรวะผีใส่หมวกเว้ยหมวกแม่หมวกแม่มดไง
อาจารย์ขึ้นขึ้นเอเลี่ยน
ไม่เอาไม่เหมือนไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่รอแต่รอนี่นี่เนี่ยผีผีผีแก่
เฮ้ยโอเคโอเคเป็นญาติไก่โต๊ะเป็นญาติไก่โต๊ะ
ผีแก่โอ้ผีนี่ นี่ใช่แล้วฉันก็แก่เหมือนกันนะเออต้องต้องต้องเติมต้องเติมเออนะฮะก็เรามีฟักทองแล้วก็มีผีไหมแค่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวทุกคนนะทุกคนอยากให้ผมสร้างอะไรกันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับอย่าลืมผมสองคนสร้างด้วยกันนะทุกคนนะอย่าลืมคอมเมนต์นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์คนหนึ่งไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าจะเป็นอะไรต่ออย่าลืมกดไลค์ด้วยครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันด้วย
โอ้สวัสสวัสดี ได้ละ Let's go.